บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมยินดีกับผู้สูงอายุได้เฮทั่วประเทศนะคะครม.อนุมัติงบกลางช่วยเหลือแล้วก็จ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุรวดเดียว4เดือนเลยค่ะรับสูงสุดถึง 1,500 บาทซึ่งจะมีการจ่ายนะคะในวันที่ 19 ค่ะผู้สูงอายุเตรียมเฮพร้อมกันทั่วประเทศในเดือนกรกฎาคมนี้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถึง2วันทำการ2เด้ง2รายการกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้10 กรกฎาคม 19 กรกฎาคมนี้กางกระเป๋ารอเลยค่ะผู้สูงอายุได้รับการโอนเงินพร้อมกันทั่วประเทศติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศแจ้งเปลี่ยนแปลงวันจ่ายเงินผู้สูงอายุหรือว่าเงินพิเศษออกมาแล้วนะคะ19 กรกฎาคมนี้กางกระเป๋ารอเตรียมความพร้อมรับการโอนเงินค่ะซึ่งครม.ไฟเขียวอนุมัติงบกลางกว่า 8,000 ล้านบาทจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษเป็นเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ4เดือนก่อนนะคะโดยจะจ่ายย้อนหลังในเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม 2565 ที่เหลือจะมีการโอนทยอยเพิ่มเติมผ่านบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมายืนยันข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ในการแถลงข่าวผ่านเพจไทยคู่ฟ้านะคะซึ่งเงินที่จะจ่ายให้ครั้งนี้ช่วยเหลือบรรเทาค่าครองชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นระยะเวลา6เดือนจำนวนกว่า 10.9 ล้านคนระยะเวลา 6 เดือนค่ะคุณผู้ชมคือจ่ายให้เดือนละ 100 ถึง 250 บาทถ้าหากเป็นระยะเวลา 6 เดือนก็จะได้รับตั้งแต่ 600 ถึง 1,500 บาทต่อคนต่อรายนะคะซึ่งนายธนกรวังบุญคงชนะก็ออกมายืนยันข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ค่ะสำหรับการแถลงรายละเอียดแผนการจ่ายเงินแบ่งเป็นการจ่ายเงินดังนี้ครั้งแรกจะมีการจ่ายเงินในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้เป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษครั้งเดียวนะคะ4เดือนรวดเลยแล้วก็ครั้งที่2จะเป็นวันที่ 19 สิงหาคมและครั้งที่3จะเป็นวันที่ 19 กันยายน 2565 โดยรูปแบบการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารของกรมบัญชีกลางส่วนการจ่ายเงินสดให้กับผู้สูงอายุโดยกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นคนดำเนินการเฉพาะพื้นที่ที่จ่ายเป็นเงินสดนะคะคุณผู้ชมนี่คือตารางการจ่ายเงินล่าสุดค่ะสำหรับเงินพิเศษผู้สูงอายุแต่ว่าในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้เบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาทยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารให้นะคะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุได้รับเงินในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและกรณีเบี้ยยังชีพเงินพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาถึง 2 วันทำการด้วยกันก็คือวันที่ 10 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 เลยค่ะกางกระเป๋ารอเลยค่ะยินดีด้วยนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ